เกือบไม่รอด
โวทัพนะเนี่ยจริงๆถ้าดูในขณะที่ทำหน้าที่โวทัพนะเนี่ยเขาจะจำกัดเลยนะในเนี้ย เอ่อที่จริงว่าโดยเวทนาได้ได้อุเบกขาเวทนา
ค่ะ
ว่าโดยเหตุเป็นอเหตุกจิตว่าโดยกิจทำอาวัชนะกิจ กับโวทัพนกิจ
วัฒนธรรม
ในที่นี้ทำโวทัพนกิจ ในปัญญาทวารเนาะ ว่าโดยทวารเกิดได้ในทวารทั้งหก แล้วก็ว่าโดยอารมณ์นี่แหละ รับอารมณ์หกทั้งที่เป็นกามมหคตาบัญญัติโลกุตระ โดยไม่มีส่วนเหลือ
อืม
รับอารมณ์ได้ได้เยอะถ้าอย่างเช่นมโนทวารวชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะอาจารย์
มโนทวารวชนะของพระพุทธเจ้าเนี่ยรับอารมณ์ได้มากมายเพราะเป็นตัวต้นวิถีจิตเนาะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเวลาอาวัชนะถึงอารมณ์ใดๆทั้งหลายไม่มีอะไรจะกีดขวาง พยานปัญญาของพระพุทธเจ้าได้ฉันใดมโนทวารวชนะก็จะคล้อยตามญาณปัญญานั่นแหละทั้งๆที่เขาเกิดก่อนเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยระลึก ระลึกได้มากจริงๆ เราดู จากการที่พระพุทธเจ้าเนี่ย สามารถที่จะระลึกอารมณ์ได้อย่างกว้าง กว้างใหญ่ไพศาลมาก เอาอย่างยกตัวอย่างตอนที่พระองค์ไป ยืน ที่อนิมิสเจดีย์ เพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็เพ่ง พระแท่นวัชระอาสน์ โดยแม่กระพริบพระเนตรเจ็ดวัน การที่ไปเพ่งอย่างนั้นน่ะ ท่านคิดอะไร จริงๆท่านคิดย้อน คิดกลับมากว่าจะได้ตรัสรู้ ที่โพธิบัลลังก์เนี่ย ทำอะไรมาบ้างเห็นหมดเลยปุ๊บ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 เห็นหมดเลยนะ เนี่ยสามารถพิจารณาได้ขนาดนั้นนี่พยานปัญญาของพระพุทธเจ้านี่นั่นแหละมโนทวารวชนะต้องเกิดก่อน ในการอาวัชนะอารมณ์อย่างกว้างใหญ่ไพศาลมาก ที่ ตอนที่ในสัปดาห์แรกที่พระองค์ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ทั้งอนุโลมปฏิโลมโลมปฏิโลมเจ็ดวัน แปลว่ากระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายเนี่ย พระองค์นั้นดึงเข้ามาเป็นอารมณ์แห่งการพิจารณาหมด ทั้ง สายเกิดและสายดับ นี่คือพยานปัญญาเพื่อก็อาศัยมโนทวารวชนะนี่แหละเป็นตัวต้นวิถีในการคิดเนาะนี่เป็นไปอย่างนี้ นั่นถึงบอกว่าพุทธคุณหลากหลายซึ่ง ยากที่เราท่านทั้งหลายจะรู้จักนะรู้จักฉะนั้นท่านจึงใช้ว่าคำว่ามโนทวารวชนะจิตหนึ่งมหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่กริยาปัญญาจิตหนึ่ง รับอารมณ์หก ที่เป็นกามมหคตาบัญญัติ โลกุตระโดยไม่มีส่วนเหลือ แปลว่าหมดเลย อารมณ์ใดที่มีอยู่ในสากลจักรวาลทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นไม่มีเลยที่จะไม่มโนทวารวชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะไม่ได้สัมผัสจะไม่ได้หน่วงเอานั้นมาเป็นอารมณ์ไม่มีเลย หน่วงมาหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น นี่คือพระพุทธเจ้านะในในในส่วนที่เราท่านทั้งหลายไม่รู้จัก เราไม่สามารถประเมินได้ พระอานนท์เวลาใน พระสูตรทุกสูตรเนี่ย ที่บอกว่าเอวเมสุตัง เอกังเอวเมสุตังข้าพเจ้าแปลว่าพระอานนท์ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ พระอานนท์เนี่ยเวลาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าหนึ่งพยัญชนะพระอานนท์สามารถขยายได้ หกหมื่น หกหมื่นอัฏฐะ ขยายได้หกหมื่น แต่พระอานนท์ยังบอกว่า ฉไหนเลยจะรู้ พระประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ครบ ฉะนั้นรู้ได้ยากมากพระอานนท์นี่เวลาฟังคำสอนนี่จะจำได้หมดเลยนะ เช่นเวลาฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรปุ๊บเนี่ย จำได้ทุกพยัญชนะ นับอักษรได้ด้วยว่าได้กี่อักษร สามารถที่จะย้อนขึ้นย้อนลงได้ทันทีเมื่อฟังจบ นี่คือความความแม่นยำ ที่ ยิ่งกว่าการบันทึก ด้วยเทป นั้นปัญญาญาณของพระอานนท์ขนาดนี้พระอานนท์ยังบอกว่า กับผมหรือข้าพเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่สัพพัญญู กับผมจำมาได้เพียงอย่างนี้จำมาได้อย่างนี้ตามกำลังญาณปัญญาการสั่งสมบารมีมา แต่ไม่อาจจะรู้พระประสงค์พระพุทธเจ้าได้นะว่าพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องนี้ อยู่เนี่ย ตอนนั้นนะพระพุทธเจ้านะอีกอัตภาพหนึ่งพระองค์ไปโปรดใครอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่สามารถจะรู้ได้พระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ ซึ่งมหัศจรรย์มากอย่างยกตัวอย่างเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ย ถ้าพูดอย่างนี้หลายๆคนก็เอ๊ะเป็นได้ขนาดนั้นหรือ เออบุคคลที่มีอัธยาศัยที่แตกต่างกันเนี่ย เวลาพระพุทธเจ้ากล่าวคำสอนมาเนี่ย คำสอนก็จะแปลเปลี่ยนเป็นภาษาของคนคนนั้น โดยไม่ต้องมีล่ามแปลเลย นี่ขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็เหมาะสมกับอัธยาศัยเราเหมาะสมแก่การที่จะเป็นปัจจัยแก่การให้เราบรรลุได้ หรือเป็นอัธยาศัยในการที่จะเป็นไปในภพถัดไปเป็นต้นได้ นี่พระพุทธเจ้ามีปกติเป็นอย่างนี้ โวทัพนะ ฉะนั้นตัวโวทัพนะเนี่ยเป็นตัวมโนทวารวชนะแต่ถ้าเกิดขึ้นกับพวกอบายศาสตร์เกิดขึ้นอย่างเราท่านทั้งหลายก็รับอารมณ์ได้ไม่กว้างขวางนะต้องเข้าใจด้วยนะตามสภาพของการสั่งสมอัธยาศัยนั้น นั้นการรับอารมณ์ของมโนทวารวชนะหรือโวทัพนะจึงไม่ไม่เท่ากัน นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ อ่ะต่อไปพวกกามชวนะยี่สิบเก้า อกุศลสิบสองหาสีตุปาทจิตหนึ่งมหากุศลจิตแปดมหากริยาจิตแปดกามชวนะยี่สิบเก้า ทั้งหมดที่เกิดใน